ช่วงนี้ไม่ได้ทำแอนิเมชันมาให้ดูด้วยเหรอนะฮะคือกำลัง เอ่อ ตอนนี้มี กำลังจะมีอะไรมาให้นะเร็วๆนี้แหละ อันนี้คือ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะทันใจนะแอนิเมชันเนี่ย บอกตรงๆเลยนะ <laughs> มันต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่า มัน มันยากกว่าที่คิดนะ คือมันไม่ใช่แค่การทำแอนิเมชัน มันเรื่องของการ present ด้วยว่าจะทำยังไงให้ ได้ออกมานะ ถ้าทำออกมาไม่ได้เนี่ย มัน มัน มันเสียแรงเปล่า มันไม่มีประโยชน์นะ ผมต้องทำในแบบที่มั่นใจ คือตอนเนี้ยที่ทำไปเนี่ย เท่าที่ทำไปเนี่ย มัน work แล้วชัวร์ๆแต่ที่จะ work ตลอดสายเนี่ยนะ มันขอเวลานิดนึงนะครับ คงอีกพักใหญ่ แต่ว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ และรับรองว่า ต้อง ถูกใจชาวบ้านชาวเมืองแน่นอนนะ อันนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าแอนิเมชันแต่ว่าได้ผลสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ต้องการอะไรง่ายๆลัดๆนะ